ใครที่ชอบท่องเที่ยวในธรรมชาติกางเต็นท์ Camping ตอนนี้ผมอยู่ที่ผู้ใหญ่เสริมโฮมสเตย์และที่นี่สวนผึ้ง
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนครับ
ค่ะวันนี้นะคะ นี่เราเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้ว
ใช่ครับเป็น location มาอยู่ในน้ำนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นน้ำลำธารของแม่น้ำลำภาชีเลยกันนะครับผม
Okay.
อืมตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่
ผู้ใหญ่เสริมโฮมสเตย์เต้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 
ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่สวนผึ้งนั่นเอง
Okay.
ยังไงก็อย่าลืมติดตามความสนุกสนานของพวกเราแล้วกันว่ากิจกรรมที่ผู้ใหญ่เสริมโฮมสเตย์ที่เราอยู่นี้นะจะมีอะไรบ้าง
อืม ไปเจอกันนะคะบาย
โอเคครับตอนนี้นะฮะเราก็ได้ทำการกางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว
นี่
นี่ ทั้งเต็นท์ทีมงานเราเต็นท์เราแล้วก็
นี่เต็นท์เราอยู่นี้ก็นี่เต็นท์พี่นะ
แล้วก็พี่หนูกำลังทำการกางต่อ
และเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศสวยๆ ที่ผู้ใหญ่เสริมโฮมสเตย์นะคะ
ใช่ครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงไปกันเลยดีกว่า
เลย
A few moments later.
ช่วงนี้นะมาดูเมนูแรกเมนูหลักของเรากันก่อนเลยดีกว่าอันนี้เป็นหมูหัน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 น่าจะหั่นซ้าย สำหรับตอนนี้นะฮะก็เป็นเวลาที่เรากำลังจะประกอบอาหารกันนะฮะช่วงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูเมนูวันนี้กันว่าเมนูวันนี้นะที่เราทำจะมีอะไรบ้างเมนูแรกนะฮะออเดิร์ฟก่อนเลยด้วยราวนมหมูขอบคุณขอบคุณ พี เอส Freedom ด้วยนะที่ได้
ขายมาให้เราในราคาพิเศษ
รับรองวันนี้เนี่ยยังไงเคี้ยวไม่หมดแน่นอน
เหนียวครับ
เราตอนนี้นะฮะน้องหมิวกำลังกำลังกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้
ทำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วสำหรับเอาไว้จิ้มราวนมนะแล้วก็เอาไว้จิ้มเมนูย่างต่างๆ ที่นี่นะครับไร่ผู้ใหญ่เสริมโฮมสเตย์สวนผึ้งนี่เลย
ว้าว
หมูหันหันหันหนังกรอบกรอบไปกรอบเดี๋ยวมาวัดดวงกันเลยดีกว่าว่าว่ามันจะกรอบหรือเปล่านะโดยการย่างของจานเบสนะสิทธิ์ลุงลงโอเคครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวมาชมกันแล้วกันว่าจะกรอบหรือเปล่าวันนี้นะฮะสำหรับหมูหันของเราโอเคครับ
Two thousand years later.
ตอนนี้นะครับหมูหันเราก็ได้หั่นโดยพี่นัทอยู่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจากที่ผ่านไปประมาณสามชั่วโมงแล้วจะเป็นยังไง เป็นหั่นเนี่ย นี่เลยครับการหุงข้าวด้วยหม้อสนามจากพี่ทีมนะฮะ
ข้าวหอมสวยนุ่ม
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะครับทุกคนครับดูโหบรรยากาศแบบสายน้ำลำธารธรรมชาติมีป่ามีภูเขาโอบรอบไปด้วยต้นไม้และธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยที่นี่นะฮะแนะนำอีกสถานที่หนึ่งเลย
A few minutes later.
ทุกคนครับตอนนี้นะฮะเราได้เข้าสู่ชาว Camping แท้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคือไฟดับแล้วตอนนี้ไฟดับตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงหัวค่ำนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคืนนี้ ไฟจะมาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไฟไม่มานี่น่าจะนอนลำบากแล้วตอนนี้ก็เป็นพี่นัทได้ทำการจุดกองไฟนะฮะ ส่วนไฟที่เราเห็นตอนนี้มันเป็นไฟที่เราใช้ power bank ต่อทั้งหมด ตอนนี้นะฮะหมูหันหนังกรอบของเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วมาฟังเสียงกันเลยเลยดีกว่า ขออภัยด้วยที่แสงมืด โอ้โห ดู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  เสียงหนังกรอบ เนื้ออันนี้แบบเป็นสูตรที่หนังก็กินอร่อยเนื้อก็กินได้ด้วย
เนื้อก็สุก
อ่า
หนังก็กรอบ
ฝีมือการย่างสุดยอด ทุกครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มนะฮะกว่าไฟจะมาได้ดู
สวรรค์แท้
<laughs> เป็นไงบ้างพี่โด
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้โห
ดับตั้งแต่เย็น
นั่งกันเหงื่อแตกเลยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวยังไงวันนี้ขอพักผ่อนก่อนแล้วกันไฟมาแล้วพัดลมใช้งานได้แล้วจะได้นอนหลับสบายกันนะ เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูวิวสวยๆพรุ่งนี้กันต่อเลยกัน สวัสดีครับทุกคนครับบ๊ายบาย
Good morning ครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศยามเช้าที่นี่แล้วกันนะฮะ ว่าบรรยากาศยามเช้าของที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ชอบสโมกอ่ะถ้าไม่มีมันโคตรเท่
One hour later.
ปรเมศ ปรเมศ ตัวนี้ฮะเป็นหมาของทางผู้ใหญ่เสริมโฮมสเตย์เรานะครับ ชื่อว่าปรเมฆอันนี้เป็นชื่อที่ผมได้ตั้งไว้น้องน่ารักมากๆครับทุกคนครับ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ค่อยๆคลานเข้ามาหาจำไว้เลยฮะใครที่มาที่ผู้ใหญ่เสริมโฮมสเตย์แล้วเจอสุนัขตัวนี้นะครับ น้องชื่อปรเมฆครับผม
เปิดเพลงแล้วเปิดเพลงแล้วกล่อมหน่อยกล่อมหน่อย
ใช่ น่ารักจังเลย เราเนี่ย ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันกลับของเราแล้วที่เราอยู่ที่รีสอร์ทไหน
ผู้ใหญ่เสริมโฮมสเตย์ครับผม
อ่า ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ
ใช่ เป็นสถานที่แนะนำอีกที่หนึ่งนะฮะใครที่จะมาถึงนี้ก็สรุปเลยแล้วกันง่ายๆ
อืม
ก็คือ
ที่เนี่ย นอนกลางเต็นท์ติดริมลำธารน้ำใสมา
อ่า
ก เย็นมาก
Okay.
ใช่
วิวบรรยากาศดี แล้วก็พื้นที่กว้างขวางมากๆเลย
ครับผม ส่วนห้องน้ำใครที่ชอบสไตล์แบบเป็นห้องน้ำแบบ private เปิดประทุนนะ
เออ
แนะนำที่นี่เลย คือแบบนั่งขี้แบบว่าเห็นบรรยากาศ ร่มไม้ลำธารคือได้อยู่กลางธรรมชาติแน่นอนนะฮะใครที่ใครที่ชอบมาเข้าห้องน้ำแนะนำเลยอีกที่หนึ่งแล้วกันนะ
อืม
โอเค
ก็ต้องบอกไว้ก่อนเผื่อบางคนมาแล้วแบบเอ้ยตกใจอะไรอย่างงี้ แต่ไม่ใช่นะคะ คืออันนี้ก็เหมือนเป็น signature นะ
ถูกต้องเป็นเป็นสิ่งที่เพราะว่าที่เนี่ยมันมีมันมีหลายโซน
ของที่นี่เลย
มีโซนเป็นบ้านพักก็มี
อืม
ซึ่งห้องน้ำดีมาก
Okay.
ใช่
บ้านพักส่วนใครที่จะมากางเต็นท์อยู่ริมธรรมชาติก็จะเป็นห้องน้ำอย่างที่เห็น ส่วนค่าบริการที่นี่
ค่าบริการที่นี่นะคะ ก็แค่คนละหนึ่งร้อยบาท
ใช่แค่คนกันละหนึ่งร้อยบาท
ค่าน้ำค่าไฟไม่เสีย คือกำเงินหนึ่งร้อยบาทมา เตรียมของมา สามารถมา Camping แบบชิลๆได้เลย
ใช่มาทำกินเองมาปิ้งมาย่างที่นี่ได้เลย ตามสบายได้เลย
อืม
มีความเป็น private มากๆก็การกางเต็นท์ก็คือ แต่ละจุดก็คือจะแยกย้ายกันออกไปก็คือจะไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผม
แล้วก็ฝากนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่อง Billy Channel ด้วยนะคะทุกคน
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตรงนี้ด้วยแล้วกัน
มาดูกันว่าสถานที่ต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปที่ไหนนะคะ
ครับผม
อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ทีมงานบิลลี่ นะฮะพี่นัทพี่แนนด้วยแล้วก็พี่ทีมด้วยนะฮะเดี๋ยวมาเจอเจอกัน
เอ้ย ใช่แล้ว บ๊ายบายน้องก่อน บ๊ายบาย
เฮ้ย น้ำแข็ง เอาไง
ไอ้จุ๊บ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 
อยู่นู้นพี่ไม่มีหน้า
ไม่จะ
Have you ever met someone you could not get mad at? Have you ever been in love so deep there's no way?
ลงคอดเอง
พอไอ้ไม่ได้เล่นนาน
ลงคอดเอง
เพลงเดียวพอเพลงเดียวพอ
เดี๋ยวพอ
ไม่ได้เล่นนานแม่ง